พระคาถาอิติปิโสบัวบาน หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ภาวนา 9 จบ นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสะลาธัมมา อะกุสะลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุนามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุนามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสะลาธัมมา อะกุสะลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุนามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุนามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสะลาธัมมา อะกุสะลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุนามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุนามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสะลาธัมมา อะกุสะลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตาทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปังทุกขัง สะวาสุนามะรูปังอนิจจัง สะวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขังกุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตาทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปังทุกขัง สะวาสุนามะรูปังอนิจจัง สะวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขังกุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตาทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปังทุกขัง สะวาสุนามะรูปังอนิจจัง สะวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขังกุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตาทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปังทุกขัง สะวาสุนามะรูปังอนิจจัง สะวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขังกุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตาทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปังทุกขัง สะวาสุนามะรูปังอนิจจัง สะวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขังกุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตาทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุนามะรูปังทุกขัง สะวาสุนามะรูปังอนิจจัง สะวาสุนามะรูปังอนัตตา อะระหังสัมมาติวาคะภะโท